พูด
A แอ B บีเบอร์ ทีเคอร์ ลีเดอร์
ทำไมหนูอยากโชว์อันนี้ด้วยอ่ะ
E A
เออ
แอปเปิลทิกเกอร์เฮเทอร์ไอเฮเกอร์เคเกอร์ L
อืม
M
อืม
M O T Q R S T U R V W X Y Z กอไก่กอ ขอไข่ขอ ขอขวดขอ
ระบบ การย่อยอาหารมีหน้าที่ทำให้อาหารมีขนาดเล็กลงและดูดซึมสารอาหารเข้าสู่กระแสเลือด
ขอขวดขอ คอควายคอ คอคนคอ คอระฆังคอ
ประเภทของการย่อยอาหารมีสองประเภท
งองูงอ จอจอจอ
หนึ่งย่อยเชิงกล
ถอที่ถอ
การทำให้อาหารมีขนาดเล็กลงเช่นการบดเคี้ยวหรือการ
ทอเท้าทอ ทอโซ่ทอ ทอมคือทอ หอหีบยอดอดาดอทอพุทธทอทอสาทอ
ขยับตัวของอวัยวะที่ไม่ใช่เอนไซม์ สอง
ทอมทูทอทอผู้เฒ่าทอ
การย่อยทางเคมีการใช้เอนไซม์
นอเนนดอรอเด็กดอ
โปรตีน คาร์โบไฮเดรตไขมัน
อ่านดังๆอ่านดังๆอ่านดังๆอ่านดัง
ทำไมจริงๆ ไม่เปิดโยอ่ะ
คาร์โบไฮเดรตย่อยได้โดย น้ำตาลโมเลกุลเดียวไปสามตัว
ตอเต่าทอ ถอถุงถอหาถอทอทงทอนอหนูนอบอยไม้วอพอปลาพอหอพึ่งบอพอพับพอ พอพานพอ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 ข้างพอมอมอมอพอยักษ์ รอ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 ลิงรอพอรอสองรอสองทีทอ รอถือถอ
ทำอะไร
หอหีบอทอถุงรออออ่างออูพอ
ทำอะไร
ลองฟ้อนนี้ได้ไหม
ๆได้คุณครูอ่านทุกวันอยู่แล้วอ่ะ อ่านดัง
เลข0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เอ
ๆแอะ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 
บีเบอร์
อะไร
แอปเปิล
อืม
banana
อืม
orange
อืม
watermelon แตงโม
อืม
เทอร์เมลอน
สตรอเบอรี่
อืม
and bird tree
Cat
dog
cat
cat dog
ได้ยินว่าด่า
elephant
อ้าวอันนี้เอาดังๆแบบเมื่อกี้ได้
ไม่ต้องหัว อากันไอไม่ได้เก็บ ไอไม่ต้องเก็บ อาอุล่างมา
สระอือ
อาเออ
เออมีวงกลม
เอามีวกลม เอามันไม่ไม้
สระอือมีสองขีด
เอาไม่ต้องเก็บ อาอุล่างมา อา บอลมือไม้
เออ
อะอะมีเอ็เอะ
เอะ มีเอกับอะ
มีแกกับอะ
สระอะไร
โอโตโต
สระเอสระเอ
เอเอ
สระเอเป็นยังไง
เอมีอันเดียว
ขาเดียวเออ
ขาเดียว
อะไรแอะ
อะอะ
มีแอกับอะ
เอกับอะ
มีสระอะไร
อะโอโตโต
สระแอสระแอ
อะเอ
สองขา
ขอขา
สระโอ
โอ
มีโอกับอะ
โอกะบะ
อันนี้สระอะไร
อะอะ
โอ
โอ
โตโต
โตโต
สระอ
อะอะ
เออะอะ
เออะอะ
สระอขออยู่หลัง
อะอะขออยู่หลัง
สระเอ
อะเออ
เออเออเอ้ยเอออะ
เออะอะ
สระเออเออ
เอเออ
หอยมียอดที่ทำให้หอยมีขนาด
เออ
เออา
เล็ก
สระเอีย
อะเอีย
เออียออะ
ไอยออะ
สระเอีย
อะเอีย
เออียอ
ไอยอ
สระเอือ
เอือ
เออือออะ
เยอืออาอะ
สระเอือ
เอือ
เออืออ
เอือ
สระอัว
อะอัว
อะวออะ
อะออะ
สระอัว
อะอัว
อะวอ
อะอ
สระอำ
อาม
ศูนย์อา
คุณอา
สลายไม้มาลายอยู่หน้า
อะไรอะไรอะไรอยู่นะ
สลายไม้ม้วนอยู่หลัง
อะไรหนึ่ง
เอ้ย สลายไม้ม้วนอยู่หน้า